ทีมงานทำผิดพลาดบ่อยไปจี้มากหาว่ากดดันทำไงดี ในเรื่องของความผิดพลาดคงหลีกเลี่ยงไม่ได้สำหรับคนเป็นผู้บริหาร เพราะทีมงานของเราก็คงจะไม่ perfect ทั้งหมดในการทำงาน แต่ประเด็นก็คือถ้ามีการผิดพลาดซ้ำๆแล้วพอเราไปจี้เขาหาว่าเรากดดัน อาจจะต้องกลับมาดูในกระบวนการจัดการของเรา อย่างแรกก็คือเน้นย้ำในเรื่องของเป้าหมายว่าวันนี้ตำแหน่งหน้าที่ที่เขาเข้ามานั้น มีเป้าหมายอย่างไรที่จะทำให้สำเร็จ และถ้าวันนี้เขาไม่ถึงเป้าก็จะมีผลในการประเมินด้วยเช่นกัน และก็มีโอกาสจะไม่ได้ไปต่อ ซึ่งเรื่องนี้เราสามารถที่จะชี้แจงเขาแต่แรก อย่างเช่น เป็นฝ่ายขายก็มีเป้าในการขายที่จะต้องทำเป็นฝ่ายผลิตก็จะมีเป้าในจำนวนงานที่จะต้องผลิตให้ทัน หรือบางครั้งมีงานที่เรียกว่ามีความเสี่ยงมีความอันตราย ก็มีเป้าหมาย หรือความคาดหวังบางอย่างที่เขาต้องทำให้ได้ ไม่อย่างนั้นจะส่งผลกระทบเต็มไปหมด ดังนั้นเราต้องยึดว่าแล้วเขาทำถึงเป้าหรือเปล่า อันที่สองก็คือตรวจสอบที่กระบวนการ ถ้าเขาทำไม่ได้ตามเป้าหมาย กระบวนการของเขาทำถูกต้องหรือเปล่า ถ้าวันนี้เขาไม่ทำให้ถูกต้องแล้วเป้าหมายไม่ได้ เราจะต้องเอาตรงนี้กลับมาคุยกับเขาว่าที่เขาไม่ถึงเป้าหมายนั้น เขาได้ทำตามข้อตกลงกันไหม เขาได้ไปหาลูกค้าตามนี้ไหม เขาได้มีการจัดเตรียมอุปกรณ์ในการผลิตตามนี้หรือเปล่า ถ้าวันนี้เขาไม่ถึงเป้าวิธีการไม่ถูกต้อง อย่างน้อยมันก็จะมีหลักฐานและหลักเกณฑ์ที่ชัดเจนว่านี่แหละคือสาเหตุว่าทำไมเขาถึงทำไม่ได้ อันที่สามคือตอกย้ำความสำคัญของงานนั้นให้เขาฟังอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งแน่นอนว่าการที่เขาเข้ามาทำงาน บางทีเขาไม่ชอบโดนกดดัน แต่ตำแหน่งงานนั้นมันกดดันอย่างเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งเราจะต้องมีการ revise เขาตลอดเวลา แต่จะดีกว่านั้น ถ้าวันนี้การที่เขาจะเข้ามาในตำแหน่งนั้น เขารู้ว่ากำลังมาเจองานที่อยู่ในแรงกดดันค่อนข้างสูง เช่น รู้ตัวว่าต้องเข้ามาเป็นฝ่ายขาย ซึ่งงานของฝ่ายขายนั้นมันถูกกดดันอยู่แล้ว เพราะต้องทำยอดให้ถึงมีเป้าค้ำคอ ดังนั้นถ้าคุณเข้ามาเป็นฝ่ายขายรับแรงกดดันไม่ได้ คุณไม่ควรเดินเข้ามา หรือบางงานเป็นงานที่เป็นฝ่ายผลิตก็จริง แต่เราอยู่ในลายผลิตที่มีความกดดันสูงมาก มีความเร่งมาก ต้องเร่งมือให้ทันอยู่ตลอดเวลา ก็จะมีความกดดันที่ต่างจากลายผลิตของที่อื่น ดังนั้นเขาก็ควรจะต้องรู้ก่อนว่าถ้าเข้ามาอยู่ในลายผลิตของเราเนี่ยบอกเลยว่าดุเดือดเพื่อให้เขาเห็นความเข้มข้นและความสำคัญก่อนที่เขาจะตัดสินใจเข้ามาทำงาน แต่ถ้าเขาเข้ามาแล้วสิ่งที่สำคัญก็คือเราก็คงจะต้องตอกย้ำเขาไปต่อว่าแผนกเรารับไม่ได้เลย ถ้าเกิดว่าเกิดความผิดพลาดตรงนี้ เพราะมันจะส่งผลเสียหายกระทบเกินกว่าที่เขาคิด ดังนั้นการตอกย้ำความสำคัญและความเข้มข้นนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เราจะต้องทำซึ่งถ้าทำทั้งสามอย่างแล้วเขายังไม่เข้าใจเขายังมองว่าตัวเขานั้นไม่ได้ทำอะไรผิด เราอาจจะต้องมานั่งคุยกันแล้วว่างั้นเขาเหมาะไหมที่จะเดินต่อในทีมของเราต่อไป ธุรกิจของใครติดปัญหาอยากได้ทางออก ส่งคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ